โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน ใครเข้ามารับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ใครเข้ามารับชมแล้วไม่กดไลค์กดติดตามถือว่าใจร้ายมากๆเลยนะครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับทุกคน เรามีข่าวสารดีเกี่ยวกับเพชรตั้นนะครับทุกคน อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่าเราไม่ว่างนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใน Twitter กันเลยนะครับโอเคนะครับทุกคน อันนี้คือ Twitter ที่เพชรตั้นได้โพสต์เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เขาโพสต์ว่า Hard Ya want an update ก็คือเขาบอกว่าคุณต้องการอัปเดตใช่ไหม ทุกคนเห็นปะ มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับทุกคน ผมว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่กี่วันมันจะต้องอัปเดตแน่นอน หรืออาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวถ้ามันอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับทุกคน คลิปในวันนี้ก็มาบอกเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย